วิดีโอ record อ่าฮะอ่าฮะ มาฮะหนึ่ง สองสาม create แล้วฮะ เฮ้ยมาแล้วอุ้ยทำไมพวกเข้ามาพร้อมกันเลยเหรอกูเพิ่งสร้างเอง เฮ้ย skin เดียวกัน
โอ้โห
skin เดียวกัน
<laughs> เออแต่ผมไม่เหมือนกันจะตีอ่ะเฮ้ยปิดไอ้นี่นี่ปิด friendly fire ดิ
เปิดคลิปไหมเปิดคลิปไหม
เดี๋ยว
จะปล่อยเดทไม่ตัด
เปิดเลย
เพิ่งเริ่มอย่า
<laughs> เปิดเลย
อ่ะเปิดเลย
เพิ่งเปิดคลิปก่อน
อ่ะ hello สวัสดีครับ
เร็ว
อ่ะเปิดเลยครับ
เปิดเลยเปิดเลย
อ่า ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งใน
อีกครั้งเหรอมึงมีครั้งแรกแล้วเหรอ
Minecraft 1.21
<laughs> คุณ
ถ้าไปดูคลิปเก่าๆนะครับก็จะเจอผมอยู่
มีคลิปเก่าด้วยเหรอวะ
<laughs>
คลิปดีเอ็นยังไม่ได้ตัดนะ
<laughs> ครับผมครับผม
เอาไปฮะตัดไม้จบจบจบ
ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยทุกคนช่วยด้วยโอ้ยคุณเผลอโดนตกหิมะเดินตกหิมะเดินตกหิมะ
เป็นอะไร อะไรเป็น เอา
มึงจะโดดเข้ามาทำไมวะมึงจะโดดเข้ามาทำไม
ไม่รู้
แตกแตกหมดแตกหมด
มันก็ทุบไม่ได้ดิโอ้ย
อ้าวแตกหมด
ช่วยด้วย
เจ็บ
เนี่ยมึงดูเปิดเกมมามันก็สร้างเรื่องแล้ว
เจ็บ
เออ พวกมึงอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
ไม่
ตาต้าช่วยด้วยช่วยด้วย
ทุบไม่ได้มันขวางทางก็อยู่
เอาเอา
มึงก็ฝากมันจะเข้ามาทำไมกูติดคนเดียวก็พอแล้ว
ทุบ ทุบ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 
ได้ดิ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยกูจะตายแล้วจะตายแล้ว
ทุบไม่ติด เออ ตายก็ไปเกิดใหม่ไม่เป็นไร
ตายแล้ว
เกิดใหม่ไปเกิดใหม่ไปเกิดใหม่
เออเออเออ
ไม่เกิดนะ
รอด กูยอมตายดีกว่าอย่างเงี้ย
อ่ะ
<laughs>
ไปกูตายก่อนแล้วกัน
อ่า
โคตรเสียเวลาเลยแทนที่กูจะไปตัดไม้
เอา
หลอดอาหารกูจะได้ดีกูตายก่อน
ตายก็ได้
เราก็จมตาย
<laughs> มึงก็เลยมาก็ตายแล้วโธ่ อะไรอยู่
เนี่ยมึงดูไม่โปรเลยเริ่มมาก็ตายแล้วอะไรวะเนี่ย
แม่งเริ่มมาก็ตกหิมะตาย
เรียกว่าตายสองคนละ ต้อง ต้องนับนะว่ากว่าจะฆ่า เอนเดอร์ดานก็ได้ฆ่าตายไปกี่ครั้ง
ไม่ต้องนับอ่ะ
กูว่านับไม่ถ้วน
เดี๋ยว เพราะว่าไปนรกทีก็ตายกัน10 ล้านรอบอ่ะ
ตัดไม้ฮะตัดไม้ใครจะทำหน้าที่อะไรไหมฮะใครจะอาสาอะไรไหมฮะ
ตุบตุบตุบ ตุบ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 ขุดหินขุดหินขุดหินขุดเหมือง
ตายกันไปไง
โอเคคุณขุดเหมืองนะฮะเดี๋ยวผมตัดไม้แล้วกันนะฮะ คุณกายไปหาทำปศุสัตว์แล้วก็เกษตรกรฮะ
มีนี่อยู่ฮะมีเขาเรียกอะไรนะ เหมืองอ่ะเขาเรียกอะไรวะเหมืองอ่ะเออเหมืองอ่ะแหละ
คือถ้าเรามีไอ ชุดเกราะหนังอ่ะมันก็จะ prevent การตกหิมะได้เว้ย
อืม
โอ้ยเฮ้ยทำไมไฟอ่ะทำไมไฟอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
ซอมบี้ ดีซอมบี้ออกมาได้ไงไม่รู้
อืมทำอะไรวะ
มีต้นตรงนี้ วิ
มีอะไรนะ
creeper ช่วยด้วย
Wither
ไม่ช่วย
อ่ะมี Wither แล้วเหรอมันเกิดมาเป็น Wither
เย็นใจเย็น
creeper creeper
แล้วเหรอ
ใจเย็นใจเย็น
อ๋อ เฮ้ยกูหิวแล้วอะกูหิวแล้ว
เฮ้ย อยู่แล้วก็ต้องหาอะไรกิน
ท่านรัฐมนตรี
รัฐมนตรีกระทรวง
มีอาหารไหม
โอ้ยกระตุก
กระทรวงกระตุก
<laughs> แอปเปิลนะมีแอปเปิลตกมาจากไม้ไหมอะ
ไม่รู้ฮะถ้าหิวก็ไปจมหิมะไป ตอนนี้
<laughs> โอ้ยเกินไป
เราไม่เล่น hardcore
ชีวิตมันเอา
เทเบิลอยู่ไหนวะ
table อยู่ตรงจุดเกิด
ฮะ เฮ้ยเราต้องบอกคนดูด้วยครับเนี่ยฮะเรา ในซีรีส์นี้นะฮะเราจะเล่นกันในโหมด hard เท่านั้นนะฮะ จะไม่เปลี่ยนโหมดนะฮะ
มันล็อกปะ ได้ล็อกใช่ปะ
มันล็อกไม่ได้มัน Bedrock มันล็อกไม่ได้แต่ว่าล็อกได้แต่
ล็อก
Bedrock ไม่ล็อก
อ๋อโอเค ไม่มีความเป็นศิลปิน
หรือมันล็อกได้แต่กูทำไม่เป็นก็ไม่รู้
อ้าว
เราจะเล่นกันในโหมด hard นะฮะแล้วก็ได้เปิดไอ้ Villager Trade Experimental Rebalancing นะฮะ
ครับผม
ซึ่งถ้าอยากรู้ว่าเป็นไงก็ต้องติดตามดูต่อไปนะฮะ
ยากต่อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับยัง
ยังฮะยัง <laughs> ตอนนี้
เนี่ยดีแล้วครับดีแล้วคุณหันยังไงบอกดีแล้ว
ตอนที่เล่นอยู่ตอนนี้เวลาเที่ยงคืน18 นาทีนะฮะ
ครับผม
น่าจะเสร็จประมาณตี 5นะฮะคลิปนี้
จริงปะ
ไม่รู้
ตรงนี้ โหมด hard ก็ hard เว้ย
คุณมีหินหรือยังฮะ
มีหมดแล้วฮะ
ผมจะทำขวานหิน
มีฮะมีฮะ มีทุกอย่างที่คุณต้องการ ยกเว้นเพชรเหล็ก
เพชรมีก็เฮียแล้วตอนนี้
<laughs> เอาหินมาเอาหินมาเอาหิน เอาให้หมดเลยไม่เยอะละ เดี๋ยวขุดใหม่ได้
เราจะไม่สิ้นเปลือง crafting table นะฮะเราจะไม่สิ้นเปลืองฮะนี่ฮะไม่สิ้นเปลือง
ครับเลยครับเออเอาเลย
<laughs> เราทำอันนี้ด้วยดีกว่า
เดี๋ยวตัดไม้ตรงนี้ดีกว่าจะหานี่
รอบนี้เราสปอนมาใน ไบโอมที่เป็นแบบหิมะก็หนาวดี
แต่ข้างๆมันก็เป็นไอ้นี่ไม่เหรอ
ใช่ก็ดีไงมีหลายๆอันมีหลายๆอัน
ข้างๆเป็นใบ เออเออโอ้คลิป
หลากหลายไม่เกลือไม่เกลือ
ใช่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 ไม่เกลือ ซึ่ง creeper มันเห็นเราแล้วฮะ มันเห็นเราแล้วแต่มันทำอะไรเราไม่ได้ฮะไอ้ยเหี้ยมันระเบิดได้ป่ะโอ้ยกูโอ้ย
เกิดอะไรขึ้นฮะเกิดอะไรขึ้นฮะ
creeper ระเบิดแล้วดีนะไม่ตาย
เพิ่มอีกตัวฮะเพิ่มอีกตัวละชาร์จชาร์จดิชาร์จดิเอาไม่ชาร์จดิ เอาวิดบึ้มไปวิดบึ้ม บึ้มไหมบึ้มแล้วบึ้มแล้วโอ้โหกูตายแน่เลยโดนอีกตัวนี่กูตายแน่เลย
มองไม่เห็นฮะ
เหลือสองหลอด
YouTube มองไม่เห็นนะฮะ YouTube มองไม่เห็น
ไม่เป็นไรฮะ ขึ้นก่อนขึ้นก่อน ขออาหารหน่อย
มีเนื้อซอมบี้ฮะ4 ชิ้นเดี๋ยวผมกินก่อนแล้วกัน
ก็เหลือเลือดอยู่ครึ่งหัวใจ ก็คือตกทีเดียวก็ตายแล้ว เป็นไงชีวิตอนาถรันทดไหม
อืม
จริงๆนะครึ่งหัวใจของจริงนะ
งั้นช่วงแรกนะช่วงแรก ช่วงนี้เราก็เคลียร์ไปนะฮะเคลียร์ต้นไม้ไป
เอา เราเกิดตรงไหนวะ crafting table หน่อยขอ crafting table หน่อยไม่เป็นไร
คืนแรกนี่เราจะเป็นบ้านแบบไหนฮะบ้านแบบถ้ำหรือว่าบ้านแบบดินหรือว่าบ้านแบบหินหรือบ้านแบบไม้
กล่อง เอ่ม แบบไหนก็ได้ ดูนะทุกคนดูนะฮะปื้มปื้มอยู่ไหนปื้มปื้มอัดคลิปไป
อันไหนฮะไหนฮะไหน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 
โอ้โห
เก็บเวลเก็บเวลเก็บเวลอุ้ยเวลสามเวลสาม
ดูสามเลยเหรอ นี่กล่องใครวะเนี่ย ไม่ใช่กล่องกู ไปฮะ
อ่าฮะ
มีทุกคน ตึ๊บมาตึ๊บ ตึ๊บ จะมืดแล้วนี่
ใช่ฮะจะมืดแล้วเดี๋ยวว่าเราไม่ต้องมีบ้านไหม เราก็เล่ร่อน
โอ้โห ก็เกินไป สำรวจหน่อยสำรวจหน่อย
อุ้ยมีแอปเปิลมีแอปเปิล
กินกินกินตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นถ้ำมองถ้ำมอง เฮ้ยแต่เหมือนโลกนี้จะไม่ค่อยเกิดเนี่ย
มีสัมผัสหรือยังฮะมีทอสมีทัช
มีอยู่นิดหน่อย
สัมผัสหรือยัง
มีอยู่นิดหน่อยฮะ
มาปักที่พื้นฮะเดี๋ยวโดนฆ่าตาย
เราจะอยู่กันตรงไหนล่ะ
เราจะอยู่กันตรงที่มี crafting table อะ
โอเค ปักสัมผัสฮะเราจะเรียกกันปักทอชว่าปักสัมผัสฮะเพราะว่าโอ๊ย
เฮ้ยเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวคืนนี้เราไปซุกหัวกันอยู่ ในถ้ำแล้วเราก็ขุดถ้ำไป
ใช่ใช่ใช่
จะได้ไม่ต้องเจอมอน ฮะ
ขุดนี่ไปด้วย
ไปฮะเอากูครับอันนี้มาเพิ่มบัคมึงมียัง
เอา มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
โอเคไม่เป็นไรงั้นกูใช้สองอันเลย
ไม่อะไร
ที่ขุดหินเรียง
อ่ะยัง
ไปถ้ำไหนดีถ้ำปื้ม
เออเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอาถ้ำเดิมเนี่ยถ้ำเดิมเนี่ยที่มึง
โอเคโอเค
ไว้เนี่ย
ตึ๊บตึ๊บไป
นะฮะตัดพอดเอ้ยซอมบี้มาลูกซอมบี้ไม่ใช่ซอมบี้ธรรมดาแต่มันคือลูกซอมบี้มันมาแล้ว มันไปแล้วไปหามึงแล้ว เออ เออเออเออ
โอ้โหตีทีละสองหลอดเกินเกินเกินโอ้โหตีทีละสองหลอดกูขออาหารเลย ไม่ไหวฮะ
อาหารไม่มีฮะไม่มี
ขุดตรงนี้แหละ ไปฮะ โรเทนชัก สัมผัสหน่อยตึ๊บเอาแล้ว
ลงไปอีกหนึ่งระดับ
ลงมาอีกหนึ่งระดับโอเค
โอเค
เออฮังเกอร์
มาเข้ามาในบ้านเร็วมันไม่ปลอดภัยข้างนอก อ่าขวานพัง
บักดูอะไร
เทนไป extend ห้องไป
ขยายฮะขยาย <laughs> พูดภาษาไทยดีๆไม่ได้
<laughs> คิดคำไม่ออก
IELTS 7ก็อย่างเงี้ยฮะ
มาฮะมีประตูถึงแม้ว่าจะ
แอดว่า
เออ ในละกล่องอะกล่องได้ทุบมาไหม
ไม่ได้ทุบมา
อืมซอมบี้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 
ทำไมมันวางแบบนี้วะ ซอมบี้มันจะเข้าทางประตูอย่างเดียวเลย <laughs> ไม่เข้าใจ อันนี้ก็มีอยู่วะ <laughs> เออมันโง่ดีวะ เนี่ยทำฟาร์มไงทำฟาร์ม spawn มอนซอมบี้แม่งแหลม โอ้ตอนนี้มีไม้ครบทุกสีเลยนะฮะ
อันนี้อุดหน่อย
เราจะลงเหมืองทางไหนตอนนี้เราจะทำเป็นเหมืองแบบ เป็นเหมืองแบบ official นะฮะ
ลงทางเนี้ยโอ้โหข้างล่างเต็มเลยโอ้โหดูข้างล่างดิโอ้โห
เราจะลงเหมืองทางไหนฮะ
ทางนี้
เราจะลงทางนี้ใช่ไหมหรือว่าเราจะขุดจากข้างใน
ขุดจากข้างในดีกว่าง่ายกว่า
โอเคเราจะขุดไปทางนี้แล้วกันนะฮะ
อือฮึ
ขอสัมผัสหน่อย ผู้ชมอาจจะงงนะครับว่าสัมผัสคืออะไรคือมันบอกว่าคือมันคือ touch นะฮะเราก็เรียกว่าสัมผัส touch
นะครับ
เข้าใจไหม touch touch ใจสัมผัสใจอุ้ย
คนดูบอกมึงเล่นเหี้ยเลย เอาแว่งเอา
เราจะขุดแบบสองขุดแบบสองช่อง
คนต่อ เฮ้ยโคเราเก็บไว้เผา
โอ้ ยข้างล่างเต็มเลยข้างล่างเต็มเลยเห็นไหมมีธนูไหม
โอ้โห ระวังขุดไปกันลงอีกนะ เราอุดฮะเรานี่เราอุด
ระวังสเกลยิงตูดนะ ตอนนี้ไม่ต้องอุด
เอาไม่อุดเหรอ
เอ้า อ๋อ
อ๋อทำเป็นทางทำเป็นทาง
เออธรรมดา
แวะปักท็อตตรงนู้นถึงไหมเนี่ยถึงด้วยอ้าวไม่ถึงเว้ย ถึงเว้ย วางทางวางทาง เออเออ
เออรอบนี้เราดูแบบมีอารยะมากขึ้นว่ะ
ก็คือมันมีตั้งแต่แรกไง
<laughs> ไอ้เหี้ยโลกแรกที่เราเล่นนี่คือแบบอะไรไม่รู้ งงไปหมด เดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวตอนนี้ตายไป10
แล้วตีกันตอนไหน
รอบแล้ว
โลกแห่งความเรียนรู้โลกแห่งการเรียนรู้
เอออันนั้นแบบ experimental ไงอันนี้ของจริงอะอันนี้ไม่มีออมมือนะฮะไม่ต้องอ่อนให้นะฮะอันนี้
ออกมา อ่ะ
เดี๋ยวก็ตายพูดอย่างเงี้ย
<laughs> รอบที่แล้วแม่งสร้าง spawn monster ไป2 อันไม่ใช้งานไม่ได้สักอัน
<laughs> กดดาว
ไปตั้ง spawn monster ไว้ตรงจุดเกิดเนาะ
อืมอืมฟาร์มเหล็กด้วยฟาร์มเหล็กด้วย เราต้องสร้างไปตรง spawn ช้างฮะเดี๋ยวเราค่อยมาหาว่า spawn ช้างอยู่ตรงไหนไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้ต้องโฟกัสกับการเอาชีวิตรอดก่อนนะฮะในคืนแรก
ต้องน่าจะ ไปครับที่ขุดไอ้นี่อีกอันหนึ่งก่อนที่ขุดหินจะพังละ ยึดจังวะ
อ่ะหมดแล้วที่ขุดหมดแล้ว
มันเปิดมันระเบิด
เฮ้ย
ให้มันมาระเบิด
มีฟาร์ม monster แบบง่ายๆนะ
<laughs>
นี่เห็นไหมเรามีประสบการณ์แล้วเราต้องปิด PVP แต่จะได้ไม่ตีกันตาย
ใช่
กูบอกเลยนะไอ้ที่ตายตายกันรอบก่อนอ่ะ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกตีกันเอง
ว่าไป คือ
เออแล้วดาบแล้วดาบแต่ละคนแม่งโคตรแรง
<laughs> มันตีว่าติดไฟ
ไม่ได้เอาไว้ตี monster ฮะเอาไว้ตีกันเอง โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายตาย
แล้วใครมันอุดตรงนี้วะเนี่ย โคตรปลื้ม
ไม่มึงดูดิมันไม่ทางไม่สมส่วนมึงดูมันต้องอุด
ติดอุดติดหิมะ
มึงไม่ดูให้ดีอะ
โอ้โหใครมันจะไปดูวะ กูก็กำลังจะหันหลังขึ้นไปดี
ไม่ต้องขุดไม่ต้องขุดฮะตรงนี้ไม่ต้องขุดฮะ
ไม่ต้องอ่ะ
นี่เราลงทางแบบนี้ถูกแล้วเออ
ๆเฮ้ยมีหมูมามีหมูมาเยี่ยมเยือน
เราลงทางนี้ถูกแล้ว
เราจะมาเสี่ยงดวงกันดีไหมปลากั้ว ดีดีดีโอ้ยโอ้ยโอ้ยซอมบี้ทอง ไปเลย
โอ้โหทำไมมันดูแบบเหมือนมินิเกมอะไรสักอย่างเลยวะ เอ้า
เฮ้ย
อะไรวะเป็นอะไร
อะไร น่ากลัววะ
โคตรเหลีย
เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรเมื่อกี้เป็นอะไร เป็นอะไร
ปลากั้วปลากั้ว
<laughs>
เหรียญโอ้ยแล้วซอมบี้มาอีกโอ้ยใช้มือตีตบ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  ตบรัวๆ เนาะกลับทางบ้านดี
อันนี้เป็นอะไรรอกูต่อทางลงไปเหรอ
ๆเฮ้ยไม่มีทรัพยากร
ถอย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  เออ
ขอหินหน่อยครับ
ลงมาเอาลงมา อุดทางบักแม่งเลย
อุ้ย
มามามา
นี่ออกทางนี้ออกทางนี้ออกทางนี้
เฮ้ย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 เละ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 แล้วบักไอ้บัก โอ้โหคนเดียวกัน
บากจะถูบา
ไม่มีแสง
ไป ไม่มีแสงปั๊บพอดไปสิ
โอ้โหสัมผัส สัมผัสอยู่ตรงนู้นนะเห็นป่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 ะ กูเห็นแล้ว
เออ
กำลังไปเอากำลังไปเอาเสียงตายมากเลยนะดูดิ63อันเนี่ยใครมันทิ้งไว้ว่าอ๋อโต๊ะครับอ้าวนี่ของกูทั้งนั้นเลยนี่หว่า
เออมึงตายตรงเนี้ย
ก็ได้ถ่านมา39อัน
อืม39 93 ที
เออตายแล้ว
ทำไมเป็นไรเพิ่ม ไม่มีข้าวกิน
โดน creeper ระเบิดไงตรงตอนที่มึงตายอะ
<laughs> ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาโดนกันทีเดียวตาย เพราะว่ามันโดนทีเดียวตายนี่เอง พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
งงอ่ะ เฮ้ยกูเจอเหล็กกูเจอเหล็กแล้ว
เอาขุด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  สรุปเพิ่มพูนงงอ้าวเกิดอะไรขึ้น
เพิ่มพูนเข้ามาไม่ได้เลยเขาแบน
นั่น
Minecraft หรือเปล่า
เออว่ะ
เขามี Minecraft เวอร์ชันของตัวเอง
เออนี่ไงโคตรบั๊กเลย เราอยู่ในน้ำแล้วมันตีไม่ได้อะ อุ้ยใส่เกาะ enchant ด้วยนะไอ้ตัวเนี้ย
นี่มึงพูดอะไรเดี๋ยวกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะบัส ตอนนี้เรากำลังออก
นี่นะ
public นะบัส
เออ
<laughs>
ให้ความรักซะหน่อย
เรียบร้อยฮะได้เกาะ เกาะ enchant เนี่ย enchant อะไรวะโอ้โห enchant protection 3 aqua 1 unbreaking 3
อะไร มึงเอามาจากไหนเนี่ยมึงเอามาจากไหนเนี่ย
นะ
เอามาจากซอมบี้
ซอมบี้ตัวนั้นอะนะ
เออ <laughs> เอาเรื่องของนะซอมบี้กู
เฮ้ยเราขุดถ่านเยอะๆนะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะเราเรียนรู้มาแล้วว่าถ่านเป็นสิ่งจำเป็นมาก
โอ้ย skele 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 เกลเกลเกลโอ้โห
ๆถ่านนี่คือของ rare มากอะ rare กว่าเพชรอีก
ใช่ฮะ สรุป
โอ้ creeper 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 creeper
อยู่ไหนฮะอยู่ไหนฮะ
กูโดนกูตายเนี่ย
ตายโดนทีเดียวตายเลยอุ้ย skele อ้อมหลังมา
อ้าว
อะไรฮะเราทำโอ้ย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 เราดูโดนอะไรวะเนี่ย
อุ้ย รอดรอดรอด
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันยิงรัวจังอะ
ทำไมพวกมึง
ตาย
มันหาเนี่ย
เดินข้ามผ่านวะ ทำไมพวกมึง
อะไรนะ
หายแล้วบัก
เดินข้ามผ่านวะ
โอ้ย
บักช่วยด้วยบักช่วยด้วยบักช่วย ด้วยบักช่วยด้วยบักช่วยด้วยบักช่วย
skele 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 ยิง skele ยิง skele ยิงกู skele ยิงกู
บักช่วยด้วย
skele ยิงกู skele ยิงกู
แตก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 
แตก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 
บักเราสเกลนะยิงสเกลยิงรัวมากอะปื้ม
นะเห็นนะ
มึงเห็น
เกือบตายใช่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 
ทำไมมันรัวจังวะกูโดนอีกทีเดียวกูตายเลยเนี่ย
กูก็เหมือนกัน
โหมดที่อะไรวะเนี่ย
หมด hard ไง
เนี่ย
อ้าว
เด้
บักตายบักตาย
กูก็ อยู่ดี
ตายตาย
แล้วเราอะโวยวายเราไม่ตายบักตาย
อันนั้นเขาของจริงไงเขาสู้จริงเขาอะไรเช้ายังเช้ายัง
เช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้วไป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 
ล่าสัตว์เอาคีล่าสัตว์เอาคีล่าสัตว์รู้อะไรเลย
เอาที
กำลังลงไปกำลังลงไป เวลเท่าไหร่เนี่ย
นี่เรายังไม่มีเตาเผาเลยเนี่ยเราเริ่มเกมมาเท่าไหร่
เออว่ะใช่ใช่ใช่ไม่มีเลย
ทำก่อน ทำมาเยอะ
เอ้ยแล้วของกูหายไปไหนหมดวะเนี่ย ทำไมไม่มีที่ขุดวะ ช่างมันปล่อยเกลือไป
โอ้ยกูจะตายแล้วกูเหลือสามบอร์ดอาหารอะ
อือหือ
สามารถหิวตายได้เลยตอนเนี้ย
หิวตายว่ะ
เดินต่อไปข้างหน้าไม่มี biome acacia ด้วยมี biome สวรรณา
อะไรวะ โอ้
ไอ้เหี้ยโคตรดี
สทูน่า
ดีแล้วที่เราสร้างโลกใหม่
ไปดูว่า ใช่ไหมบอกแล้วว่ามันเกลือ โลกเก่าอะ บักทำอะไรอยู่ฮะ
แล้ว
ขอบคุณครับ
โอ้ยเหี้ยกูเจอวิลเลจกูเจอหมู่บ้านกูเจอหมู่บ้านหมู่บ้านไบโอมาคาเซีย
อ่ะปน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 
เดี๋ยวกูไม่มีแรงปล้นแล้วตอนนี้กูเหลือ3หัวใจไอ้สามหลอด
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มีเดี๋ยวก็มีนี่ไม่เป็นไรของ
หากับ1 หัวใจ ไปฮะ เออ
เราได้เราได้
ถ้าซอมบี้ใต้น้ำตีกูทีนึงกูตายแล้วมึงต้องขับต่อไปนะ
โอ้ย มันไม่ตีหรอก
ไหนเนี่ย
กำลังไปหาหมู่บ้านอยู่ มึงดูทางซ้ายเห็นไหมมีไบโอม acacia
เหล็กเหล็กเหล็กขวาเหล็กขวาเหล็กขวาเหล็กเต็มเลยขวาเหล็กเต็มเลย
ตะวันหน้า เดี๋ยวค่อยกลับมาเดี๋ยวค่อยกลับมาเดี๋ยวค่อยกลับมาอุ้ยมีประตูมีประตูมีประตู
เนี่ยเหล็กเหล็กเหล็ก คืออะไรดูพอเท่าเหรอ
ประตูอันนู้นน่ะประตูอันนู้นน่ะของดี
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
ม
มองไม่เห็น
ีของดีให้เราในช่วงแรก
เออมองไม่เห็น อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ๆเดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวก็เห็น
ลองโดนโลมาตีตาย
หมู่บ้าน รอมาตี
<laughs> เฮ้ยเราว่าถิ่น
ไม่มี iron golem
ไอรอนโกเรม
เฮ้ยเจอขนมปังแล้วรอตายแล้ว
<laughs>
อ๋อเจอ hay bale ด้วย แต่ยังไม่ต้องขุดมาแล้วกัน
อืม
เดี๋ยวขุดมาดีวะ
เตาเผา
มันมีวัวในคอกด้วย กูเดี๋ยวกูเลี้ยงวัวในคอกก่อนเพิ่มจำนวน
เฮ้ยเจอเตาเผาเจอเตาเผาเอามาเผาเนื้อกิน มอมอ <gasps> ไอ้ปื้ม
เลี้ยงหมูอะไรเกิดอะไรขึ้น
เจอเพชร เจอเพชรเจอเพชร
เจอเพชรเหรอใช่เหรอ
สามก้อน
อยู่ไหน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 
ดาบเหล็กก็ นี่อยู่กูเนี่ยมาดูนี่มาดูนี่มาดูนี่
ก็เห็นบอกว่า
ตรง blacksmith อะ เผาไก่อยู่เสร็จแล้วเรียบร้อย ข้างในข้างใน
เก็บให้เก็บให้หมดเก็บให้หมด
โอ้โห เก็บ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 
เก็บให้หมดเก็บให้หมด
เก็บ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 
ลอยฮะใส่แม่งเลย
บักบักอยู่ไหนแล้ว อันนี้อะไรโต๊ะครับกัน
กูเห็นหมู่บ้าน
หาความคิด
งั้นมาเลยบัก
ความ คิดที่ไม่ความ
เรา
มานอนมานอนมานอนมา
แบบเพิ่มตรงนี้ปะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มาแล้วมาแล้ว
มานี่บักมานี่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 ตรงนี้เตียงเต็มเลย
ห้องสมุดไม่มีเตียงห้องสมุดไม่มีเตียง
ตรงนี้มีตรงนี้ ในพีซีแม่งนอนอะไรของ
แล้วกูดอยเตียง NPC
ดอยบักเออ
ทุกคนตักตวงผลผลิตนะฮะแล้วเดี๋ยวกูจะกลับไปที่ถ้ำ
ไปครับ
แป๊บนึง กูเอา
อื้อหือ
แล้วนี่แหละนี้มีอะไรบ้างอ่ะ
ก็มีอาหาร มีเหล็กมีเพชร
อ๋อมีเครดิต แล้วก็มี blacksmith
มีมันฝรั่งอีกสักอันหนึ่งไหม มันฝรั่งอยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้คือต้นอะไรเนี่ย มันฝรั่ง
ที่ขุดเพชรแม่งเลยดีไหม
เออเอาดิเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเพชรอะ
เจ๊เพชรทำอะไรไม่ได้ว่ะ
กูไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
ที่ขุดเพชรหรือที่ขุดเหล็กก่อนดีที่ขุดเหล็กก่อนเลย
ที่ ที่คุณเหล็กอะ
เพราะกูจะมาขุดแร่
บ้านอยู่ไหนวะเนี่ย00500เฮียสเกลเกิดละชิบหายละกูจะถึงบ้านไหมเนี่ย เจอเหมืองละเจอ
เฮ้ยกูเดินผ่านบ้านกูเดินเลยบ้าน
เฮ้ยกูเดินเลยบ้านเหมือนกันเดี๋ยวนะกูโดนสเกลไล่ยิงอยู่ กูเดินเลยมาไกลเลยแหละ ไม่ละกูรีบตายก่อนดีกว่าเพราะว่ามันจะได้เกิดใกล้จุดเกิด ลงบ้านทางไหนวะเนี่ยหาทางลงไม่เจอ นี่นี่นี่โอ้โหลง ลงอย่างเหี้ย
ทำไมมันบ้านมันบักบักวะเฮีย
เฮ้ยมันบั๊กอีกแล้ว
มึงดูดิมึงดูกล่องอยู่ตรงนี้โต๊ะคราฟอยู่ตรงนี้แล้วก็
ลบ ลบ
ดูกล่องตรงนู้นอีก
พูดบั๊กบ้านอะ แล้วไหนกล่องกูวะเนี่ยบั๊ก อยู่ไหนวะ
นี่ไง
เนี่ยกล่องเล็กเหรอ โอเค
กูปลูก sugar cane ตรงนู้นนะ
มึงดูมันปลูกดูก็เห็นว่าโคตรบักอ่ะ
เออแล้วเก็บของก่อน
ไม่มีถังนี่หว่า
มีถามดิ ดูดิ
โอ้โห
ธรรมชาติไงดีเหมือนกันธรรมชาติธรรมชาติ
เฮ้ย เมืองธรรมชาติ เดี๋ยวนะฐานกูอยู่ไหนวะเนี่ย
ชูการ์เคน
เฮ้ยท็อตกูหายไปเลย ท็อตกูหาย
ทำดีทำครับครับใหม่
ไม่รวยเหรอฮะรวยเยอะเหรอรวยมากเหรอฮะ
รวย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 
รวยแค่ตอนนี้หรือกูเอาไปตายหมดอะหยอกหยอกหยอก
เอาไปให้ NPC หมด
เออใช่ แล้วทอดหายไปไหนหมดอะอยู่ไหนหมดอะเอ้ย NPC ใช้ตั้ง15อันอ๋อ ครับอะไร
ไปครับดาพิน
อืมจะครับดับเหล็กไหมอะ
จะครับโชเวล จะทำงานกลางคืนนะฮะ
เอาเก้า โอ้ทำงานกลางคืนฮะ
เออทำงานกลางคืน
เอออะไรฮะไอ้เหี้ยสเกลมาอีกแล้ว
ไปถึงสำรวจพื้นที่ ฆ่า monster
อืม สเกลเป็นอะไรนักหนาวะ เฮ้ยทำโล่ดีกว่า มีเหล็กหรือยังก่อนมีแล้ว
โอ้ โหซอมบี้แม่งตีทีนึงสองหัวใจเลยเหรอวะ
ได้ไงกูถึงบอก นี่ไงแล้วยังจะบอกฮะว่าเราจะคงโหมด hard ไว้ไม่เปลือ
นะฮะเราจะคงเอาไว้ฮะเราจะคงเอาไว้ไม่ปิดเด็ดขาด
ไม่ปี
ถึงแม้ว่าเราจะตาย
ทรมานยิบ
อะไรว่าท้าทาย
เนื้อหมดเนื้อหมด
เฮียเรามี gunpowder แล้ว
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย skele ยิง skele ยิง เดี๋ยวอาหารหมด
เรียบร้อย แครอทกูไม่มีเหรอวะเนี่ยขนมปังก็ได้ เบรด
มีเฮต้องเยอะนี่
อะไรนะ
โอ้ยจะตายจะตาย
เฮต้องเยอะ
โอ้ย
มีอะไรนะ
ไอ เฮอ่ะเฮ ไปขโมยมาจากวิลเลจเจอร์ไม่ใช่เหรอ
ใช่ ช่วยด้วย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 กูจะตายแล้วช่วยด้วย
ไหนล่ะ
อยู่ไหนกัน
ไหน
หาบ้านโอ้ยสเกลปิดหน้าปิดหลังโอ้ย อ้า
เออ ตายแน่เรียบร้อย
อยู่ไหนบ้านหาบ้านไม่เจอหาบ้านไม่เจอบ้านอยู่พิกัดอะไรเจอแล้ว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 
เออบ้านอยู่พิกัดอะไรวะเออบ้านอยู่พิกัดอะไร
เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วโอ้ยจะตกตายตกตายมึงกูจะตกตาย
ไม่ตาย
กูตกตาย โอ้ย
ดาบอ้าวซอมบี้
มาเอาเชี่ยกูเกิดหมู่บ้าน
ใช่ไงกูบอกแล้วอย่าไปนอนบักอย่าตายนะบักตายทีก็คือไปนอนหมู่บ้านเลยนะ
<laughs>
โลกูเกือบแตกเลยโอ้โหโซ่กับ creeper กับซอมบี้เอ้ยไม่ใช่กับ skele มันกันซอมบี้ตีได้ใช่ปะไอ้โล
ได้ โลโคตร
กันได้กันได้
ก็โอเคไหวอยู่ โอ้โหดูมัน spawn ดิมัน spawn ที่ดิซอมบี้สี่ตัวไอ้เหี้ยปิดหน้าปิดหลังของจริงกูเข้าใจปื้มแล้วมันพูดว่าอะไรไอ้เหี้ยมันปิดหน้าปิดหลังเลยปิดหน้าปิดหลังจริงไอ้เหี้ยแม่งสี่
แล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วแต่กูไม่มีอาหาร
ดูดิมึงดูดิดูดิ ดูดิดูดิ ทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์กูขุดเหล็กอยู่ซอมบี้ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
กลับบ้าน
มาแล้วไอ้เหี้ย
กูเห็นแล้วแม่งยืนแบบได้แต่มองอะ
คือโอ้โหหน้าหีมากอะ
มีอาหารป่ะมีอาหารป่ะ
มีอยู่มีอยู่เฮ้ยหรือไม่มีวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยมันมาตัวนึงมันมาตัวสองตัวโอ้โหไม่เป็นไรกูทำเอ้ยเอ้ยมันเข้ากูแตกกูแตกกูแตก
ตายที่ไหน
เรียบร้อยโคตรเยอะ
ไม่เป็นไรเกิดตรง spawn พอดี ตายข้างล่างไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเก็บเองได้แต่ว่า มันเกิดทีเดียวแบบหกตัวมึง จริงๆนะเว้ย หกตัวไอ้เหี้ยหกตัว เฮ้ยมันขึ้นทางไหนวะ
เดี๋ยวกูจะไปใช้ชีวิตแบบกูจะไปใช้ชีวิตแบบอินดี้แล้วทุกคน
ยังไงฮะ
สร้างบ้าน
อ๋อ
เคลียร์พื้นที่
มีแอปเปิลไหมวะ อ๋อแต่ดาบพัง
อืมมึงจะไปทำอะไรนะ
สร้างบ้าน
ทางบ้าน
เฮียบักแม่งขโมยเกาะกู
<chuckles>
<laughs>